สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ NMIXX นะครับแล้วก็วงรุ่นพี่ร่วมค่ายนั่นก็คือ ITZY นั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นะครับสมาชิกจาก ITZY หรือว่าแชรยองนั้นเนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงสาวๆ NMIXX ผ่านทางการไลฟ์สดด้วยนะครับเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยระหว่างรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องร่วมค่ายนะครับจากการเดบิวต์มาของ NMIXX เนี่ยก็มีหลายๆ คนที่ออกมาบอกว่าจะมาทับลาย ITZY หรือเปล่า NMIXX นั้นเนี่ยจะโด่งดังกว่า ITZY ที่เป็นวงรุ่นพี่หรือเปล่านะครับหรือว่าวงสองวงนี้เนี่ยจะมีปัญหาจะตีกันในเรื่องของยอดชาร์ตยอดดิจิตอลยอดอัลบั้มหรือว่าการโปรโมทของสองวงนี้นะครับทางค่ายนั้นเนี่ยจะโปรโมทให้สม่ำเสมอกันให้เท่ากันให้แฟร์ๆกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าปัญหาเหล่านี้ก็เป็นปัญหาของคนนอกนะครับคนภายในอย่างสมาชิกจากวง ITZY แล้วก็สมาชิกจาก NMIXX เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาจะรักกันดีมากๆ แล้วก็เป็นพี่น้องร่วมค่ายที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในไลฟ์ของแชรยองในครั้งนี้นะนะครับ ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าเธอนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงกับ NMIXX บ้างนะครับ รู้จัก NMIXX ไหม และหลังจากที่ NMIXX เดบิวต์มานั้นเนี่ยเธอรู้สึกยังไงบ้างนะครับ แชรยองนะครับหลังจากที่ได้เห็นคำถามนี้เธอเนี่ยก็ยิ้มออกมา แล้วก็พยายามนึกท่าเต้นของ NMIXX นะครับ และเธอก็ได้มีการทำท่าพร้อมกับพูดว่า NMIXX อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำเพลงของ NMIXX ในบางท่อนไปด้วย และหลังจากนั้นนะครับแชรยองเนี่ยก็ได้มีการตอบคำถามที่แฟนๆนั้นถามมานะครับแชรยองนะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าตอนที่เป็นเด็กฝึกอยู่ใน JYP นั้นเนี่ยเธอได้มีการฝึกร่วมกันกับสมาชิกจาก NMIXX บางคนด้วย และพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยก็มีความน่ารักกันมากๆเลย และแชรยองนะครับก็ยังได้บอกต่อไปอีกด้วยว่าแชรยองนั้นเนี่ยได้ดูคลิป fancam ของ member จาก NMIXX ด้วยนะครับตอนที่ขึ้น stage บนเวทีต่างๆ และแชรยองเนี่ยก็บอกว่าพวกเขานั้นเนี่ยดูตื่นเต้นกันมากๆเลยบนเวที เธอยังจำได้ว่าตอนที่ได้ดู fancam ของ JINNI ของ LILY KYUJIN HAEWON แล้วก็ JIWOO ใน fancam ต่างๆนะครับ และแชรยองก็ได้เน้นพิเศษไปที่ JIWOO นะครับ โดยแชรยองนั้นได้บอกว่าตอนที่ได้ดูเนี่ย เธอรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลยกับการโชว์ของ JIWOO บน stage เสียงของ JIWOO นั้นเนี่ยดู Amazing ดูมหัศจรรย์ ดูแบบน่าทึ่งอลังการมากๆเลยตอนที่ขึ้นโชว์ในรายการเพลง หลังจากที่แชรยองนั้นเนี่ยได้พูดถึงการแสดงของสาวๆ NMIXX บนเวทีแล้วนะครับ แชรยองนั้นก็ยังได้เล่าต่ออีกด้วยว่าแชรยองได้เคยเจอ JIWOO แล้วก็ KYUJIN นะครับตอนที่ยังเป็นเด็กๆกันอยู่ แต่ตอนนั้นเองเนี่ย KYUJIN เธอก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องของแชรยองเลย หลังจากที่เจอกันในตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะครับแชรยองก็ยังคิดแล้วก็ทึ่งตลอดเลยนะครับที่เห็นว่า KYUJIN นั้นเนี่ยก็ยังไม่ต่างไปจากเดิมตอนที่เคยเจอในตอนนั้น จนถึงตอนนี้ที่เดบิวต์แล้วเนี่ยเธอก็ยังดูเด็กแต่ว่าเธอนั้นกลับมีความสามารถมากๆในตอนที่เดบิวต์และทำมันออกมาได้ดีเกินกว่าวัยของเธอเลย นอกจากนั้นนะครับแชรยองเนี่ยก็ยังพูดถึง LILY อีกด้วย บอกว่าเธอชื่นชม LILY มากๆเลย แชรยองนะครับก็ยังได้บอกต่อว่าทุกครั้งที่เห็นการแสดงบนเวทีของ LILY นั้นน่ะเธอก็ช็อกทุกครั้งเลย แถมยังคิดต่อด้วยนะครับว่าเพราะอะไร LILY นั้นถึงได้เต้นเก่งขนาดนั้น แถมการแสดงของ LILY บนเวทีนั้นเนี่ยก็ยังดูน่าทึ่งมากๆจนแอบคิดไม่ได้ว่า LILY นั้นเนี่ยจะต้องฝึกมาหนักขนาดไหนถึงจะสามารถทำโชว์ที่ดีออกมาได้อย่างนั้นนะครับและนี่ก็เป็นคำตอบนะครับที่แชรยองนั้นเนี่ยได้มีการตอบกับแฟนคลับที่ถามแชรยองในไลฟ์ว่ารู้จัก NMIXX ไหมรู้สึกยังไงกับ NMIXX บ้างนะครับแชรยองเนี่ยก็ตอบไปแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับ NMIXX ด้วยไม่ว่าจะเป็นในตอนที่เดบิวต์แล้วหรือว่าตอนที่ยังเป็นเด็กฝึกกันอยู่รวมไปถึงเรื่องราวตอนเด็กๆด้วยนะครับแถมตลอดการตอบคำถามนี้เนี่ยแชรยองนั้นเนี่ยก็ชื่นชม NMIXX กันมากๆแถมยังบอกตลอดเลยว่า NMIXX นั้นเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากๆสมาชิกในวง NMIXX แต่ละคนนั้นเนี่ยน่ารักกันมากๆถ้าเธอนั้นเนี่ยก็มักจะพูดว่าน่ารักน่ารักน่ารักตลอดทั้งไลฟ์ตลอดทั้งช่วงที่พูดถึง NMIXX เลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวโมเมนต์น่ารักน่ารักความสัมพันธ์น่ารักน่ารักระหว่างพี่น้องร่วมค่ายนะครับหรือว่าวงรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมค่ายกันนั่นเองใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้มีความรู้สึกตื้นตันใจมีความรู้สึกดียังไงกับคลิปนี้กับเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ทุกคนฟังนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับนี่ก็เป็นการออกมาพูดถึง NMIXX จากแชรยองสมาชิกจาก ITZY นะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วว่าสมาชิกแต่ละคนในค่ายนี้เขารักกันดีขนาดไหนนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันมากๆระหว่างวงรุ่นพี่แล้วก็วงรุ่นน้องเหล่าแอนตี้บางคนหรือว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับการเดบิวต์ของ NMIXX ที่หลายๆคนคิดว่าจะมาทับลาย ITZY นั้นเนี่ยในตอนนี้นะครับก็หายห่วงหายเป็นกังวลได้เลยคอนเซปต์ของทั้งสองวงนั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะครับและก็สมาชิกทั้งสองวงนั้นไม่ว่าจะเป็น ITZY แล้วก็ NMIXX นั้นเนี่ยก็ดูรักกันดีมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากๆและทั้งหมดนี้นะครับเราก็แปลมาจากไลฟ์ของแชรยองเลยที่พูดถึง NMIXX ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการแปลอะไรบางส่วนที่ผิดพลาดไปตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากใครที่ได้ดูไลฟ์ของแชรยองในตอนนั้นนะครับก็มาพูดคุยกันได้เลยหรือเราพูดผิดตกหล่นตรงไหนใครมีอะไรอยากเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยที่ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาเล่านี้ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆของพี่น้องร่วมค่าย JYP Entertainment นะครับนั่นก็คือแชรยองจาก ITZY และเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นน้องวงใหม่ NMIXX นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็กดติดตาม OMK KPOP ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องเราไว้แล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่เรานั้นลงคลิปใหม่ๆจะได้รีบเข้ามาฟังมาพูดคุยกันสำหรับคลิปนี้ OMK KPOP ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ